สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ แอมเองนะคะ แอมเองเหมือนเดิมนะ ก็เมื่อวานที่พี่ที่แอมทำโพสต์ไว้นะที่โพสต์เกี่ยวกับ หนอนนะคะ แล้วก็เพลี้ยนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มมาอีกแล้วนะคะ โดยเฉพาะพี่หนอนนะคะ แล้วก็มีพี่ๆถามสังเกตหนอนใช่ไหมคะ อาการของที่เกิดที่ว่าตอนนี้ที่ว่าหนอนที่น้องบอกค่ะพี่ขาจะเป็นใบขาวๆไอ้ถ้าที่มีจุดขาวๆค่ะพี่ขาเป็นรอยทางเดินนะคะ ก็อยากให้พี่ๆสังเกตตามแปลงหอมนะคะ ก็ถ้าจะสังเกตหนอนนะ ถ้าเราจะสังเกตหนอนนะคะ น้องจะแนะนำว่าให้เราเดินตรวจตานะคะ ประมาณช่วงเย็นๆอ่ะพี่อย่างสักหลังพระอาทิตย์ตกสักหกโมงเย็นไปนะพี่ขาจะเป็นช่วงที่หนอนเนี้ยออกมาค่ะพี่ขาเดินดูนะคะ เดินตรวจตาดูหน่อยเพราะว่าหนอนโดยเฉพาะหนอนชอนใบอ่ะพี่ขา ถ้าเราไม่ได้หมั่นเดินตรวจตาดูนะคะ พี่ขาหรือว่าเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าเขาอย่างเงี้ย สองวันก็หมดแปลงค่ะ ก็ ยังไงก็มาดูหน่อยนะคะ เพราะหนอนเนี่ยอ่ามันเกิดจากผีเสื้อกลางคืนค่ะ ฉะนั้น เวลาที่เขาออกหากินก็เป็นช่วงเย็นๆค่ะ เย็นๆกลางคืนเนี้ยพี่ขาแล้วก็ถ้าเราจะฉีดยานะคะ พี่ยายาฆ่าหนอนค่ะ ก็อย่างที่แอมพอรู้จักจะเป็นพวกลิดอีดค่ะพี่ขายาแล้วก็ เวลาที่เราฉีดยาฆ่าหนอนค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ผสมยาคุมไข่เข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าพอต่อให้เราฆ่าหนอนแล้ว แต่เราไม่ไม่ได้ผสมยาคุมไข่อ่ะพี่ขาต่อให้ตัวตายไข่ยังอยู่ มันก็ยังอยู่นะคะ ฉะนั้นอย่าลืมนะคะ อ่าฉีดยาฆ่าหนอน แล้วก็อย่าลืมผสมยาจับใบเอ้ยอย่าลืมผสมยาคุมไข่นะคะ แล้วถ้าอยากให้ออกฤทธิ์ดีก็ยาจับใบอีกอย่างค่ะพี่หา ยังไงก็หมั่นดูกันหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เท่าที่แอมสังเกตมาพี่ๆหลายท่าน ประสบปัญหาเรื่องนี้เลยนะคะ เพราะว่าโดยโดย ให้พี่ๆมาร์คช่วงนี้ของทุกปีค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงช่วงนี้ทุกปีนะพี่ขา ก็จะมีปัญหาเนี้ยทุกๆปีค่ะ ฉะนั้นถ้าเราตั้งมือรับครั้งนี้ได้เข้าใจกับเขาปีต่อไปง่ายๆอ่ะพี่หาเนาะแล้วก็ ถ้ามีอะไรนะคะ อยากจะสอบถามวิธีหรืออะไรเงี้ย ถ้าเราไม่มั่นใจอย่างน้อยแอมขอนะพี่ขาต้องมีรูปประกอบทุกครั้งนะคะ ถ้าไม่มีรูปประกอบเนี่ยมันมองลำบากอ่ะพี่ขาฟังแต่คำอธิบายมันก็จะคล้ายๆกันอ่ะเนาะเพราะถ้าโดยส่วนตัวแอมเองไม่ทราบค่ะแอมก็จะเอาไปถามพี่ๆหรือว่าร้านเกษตรแถวนี้ว่าพอทราบไหมแล้วจะได้ช่วยเหลือกันไปนะคะ พี่หา ก็ ยังไงมาดูกันหน่อยนะ แล้วก็ช่วงนี้ราคาต้นหอมอะค่ะมันอาจจะ drop ไปเพราะว่า หลายๆปัจจัยค่ะ แล้วก็ยังไงก็อยากให้พี่ๆยังไงก็สู้ๆกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้นเนาะ ก็นั่นแหละค่ะน้องมาบอกเท่านี้นะคะ ตัวยานะคะหนอนชอนใบนะคะเท่าที่หนูทราบว่าเอาอยู่นะจะเป็นลิดอินนะคะ ผสมกับยาคุมไข่นะคะฆ่าตัวต้องฆ่าไข่ด้วยนะคะ ถ้าเรา ฆ่าแต่ตัวไม่ได้คุมไข่ตัวตายไข่ยังอยู่ยังไงก็เกิดนะคะ อย่าลืมนะ แล้วก็ถ้าต้องการใช้แผ่นหอมนะคะเหมือนเดิมนะศูนย์หกสี่นะคะสามสองสามห้าสามหกสามแอมจ้า